สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อกันนะครับ
เนี่ยถ่ายถ่ายรูป ไอ้เหี้ยถ่ายของเขาเป็นของกู
<laughs> วันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อ เอฟ ซี
แต่ท่อเวทอยู่
อันนี้เป็นท่อแบบ เป็นท่อเฮียแล้ววะท่อ ท่อแบบไม่มีคุณภาพนะมันไม่มีรุ่น นี่ต้องท่อนี่ เอฟ ซี แต่ว่านี่คือ อ่า สนิมขึ้นมองไม่เห็น เนี่ยเราจะทำการใส่แล้วนะครับ โอ้โห
ใส่แล้ว
ลองสตาร์ทดูนะครับมา
เฮ้ยก็กูมันสปริงไงวะ
เออลองสตาร์ทดิ
สปริงใช่ไหม
ได้เปล่า
โจ
บอกแล้วตัวนี้นิ่ม ไอตัวนี้แสบหูแต่อันนี้นิ่ม
เออ我上场上来哦，
อืม
想来你你们们不没有。
ใช่ไหนนะเซ่
เด้อไอตัว เอฟ ซี เนี่ยเสียงนุ่มแต่เนี่ยรำคาญหูไอตัวเนี้ย
我设计弄个哈。
เออมัน
ใส่สปริงจะไล่กันเหรอ
อืม
需要可以弄好，不弄好，
บุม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 
哦，用我要多盘的吼。
อืม สวยแล้วครับงานนี้
หมดไงวะยัง
啊，那个，怎么？
ถอนมึง
我养视频呃，视频还当哈，
อืม
不个。
ไอตัวนี้ก็นุ่มนะไอตัวนี้เก็บเสียง ไอเออตัวเนี้ยดังไม่เท่าตัวนี้นะ อ่า
嗯，够色我，你看，
แต่เสียงนุ่มนะ
嗯，
ไอเสียงนุ่ม ไอ้หนูว่าอันนี้
就
โอ้ไม่ได้นะ
嗯，做老做老现这种啊哈，够换装。
อืม มันจอมันรถช่าง
ถอดยังไงวะ
โอ้โหใส่รั่ว
เนี่ย
ใส่รั่วมันจะ เออรู้สึกจะได้หอที่ไหน
อันนี้คือตอนนั้นเราใส่ไปแล้วคันนี้ คันนี้เราใส่ไปแล้วเหลือคันนี้เดี๋ยวลอง ลองมาลอง คันนี้ก่อน คันนี้ก็ถือว่าสองสูบแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงใหม่อีกทีนึงเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนนะครับโหกำลังแกะเลย แกะได้เปล่า
จะบิงสังสาวมัว
โอ้ย เฮ้ยแกะได้เปล่า ฮึบ ได้เปล่า ไขควงอ่ะ
ไม่มีใครควง
ไขควงอ่ะไขควงแป๊บเดียวก็ได้ละ เออนั่นแหละ
เป็นใครโทรมาอย่าง
อืม
สวย
อย่างอยู่ที่ไหน
ลูกเราอ่ะ ลุยอ่ะ
มา
โอ้
เอฟ ซี เก็บเสียงนะครับลองดูกัน โอ้อันนี้เก็บเสียงนะ
交代啊。
สวย อ่าตัวไหนมันเสียงดี ตัวไหนเสียงดีบอกด้วยนะ
ขันว่าแล้ว
อ้าว ขายยังไงก็ได้ตัวเนี้ย
เออเออก่อนนี่ไล่นะ
อ่ะตก
ลองดิ
ตกลงจะเอาเก็บเสียง
ถึงแล้วจะมาขันเนี่ย
ไอ้ยงก็เป๋าต่อปีกัน ถูกจ้า
อ่าวันนี้ เอฟ ซี ยังไม่ได้ออกโรงนะครับ
นี่ มาดูขันขันเนอะ
เอาล่ะ
แต่เมื่อกี้เพื่อนๆอ่ะยังไม่ได้แบบ
นี่
ฟังตัวเนี้ยตัวนี้แม่งสุดจริงนะครับ มันเป็นท่ออะไรไม่รู้อะ
ท่อกระโปรง
ใครใครใครรู้นี่คอมเมนต์หน่อย
ป๋องกระป๋องนะฮะ ทอด
ท่อเป็ด
ท่อ
ท่อเป็ด
ท่อขวดเบียร์เอ่ยท่อท่ออะไรวะท่อ
ท่อเป็ด
ท่อขวดเหล้าอ่ะเนี่ย
ขนเรา
เนี่ย มันเป็นขวดเหล้านะเนี่ย
ท่อเป็ด
ใครอยากได้สนใจก็เนี่ยครับ สองพัน
แต่นู้นแน่นี่คุ้งแน่
เออขายขายรถด้วย
ขายรถ
ขายรถแม่งแล้วครับ ใครสนใจนะสามหมื่นพอคันนี้ เอาเปล่า เฮ้ย สามหมื่นเลยปล่อยเลย ตอนนี้แหละครับท่อนี่เหลือๆครับแต่งให้แต่งให้ครบ นี่เลยคันนี้แรง
ก็จะไทยตัง
ล้อนะครับล้อเพิ่งเปลี่ยนใหม่เมื่อวานเองดู สีสียังไม่ออกเลย หน้าหลังเลยนะครับ
走到啥用，
ฮะ
用这里
นี่ หน้าหลังเลย
做做ประมาณอีล้อ
หน้าหลังเลย
老人，我这咱做哪了吼？
เนี่ย ดูสภาพ
做到个等一ล้อสิ
แรงสุดแรงจัด
เฮ้ยเจ๊
อ่าลองกันครับเก็บเสียง
ไปเถอะ
เออเอ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ย
โอ้อะไร我做好了啊，
มา เรามาลองกันแล้วครับ อันนี้เป็นช่างของเรานะครับเทสอยู่ มา โอ้ โหเก็บ เก็บเสียง เก็บเสียงมันจะมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่นิ่มนิ่มขึ้นนะ เออ เออ ไปละ จะเข้าได้เปล่า สามหมื่นนะใครสนใจอะทักมา เออ โอ้ เรียบร้อย เป็นไงท่อแม่งสุดจริงครับ
空调，
哦，你空啊！
好吗？空调。
เก็บเสียงนะ โอ้โห
空路路的。
โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าใครสนใจนะ สามหมื่น สามหมื่นนะครับ
พ่อสามหมื่น
ไม่ถึงท่อนะไม่ใช่รถ พูดเล่นไอ้ยา เนี่ยรถสามหมื่นเอาเปล่า
空路克
เอาก็
我就钱。
คอมเมนต์มานะครับ หรือว่าทักมาที่วุฒิสแก๊สมันนี่นะครับเพจ
Có bây giờ an ninh cha nữa nhỉ?
อ่ะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ